มีสกาอัพเลเวล7หนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นนะครับผม XM8 อัพเลเวล7อีกหนึ่งกระบอกนะทุกคน โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ร้านซีเซงสโตร์นะครับน้องๆนะก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็โค้ดแรกจะเป็นโค้ดตรงนี้นะทุกคนก็ของร้านนะทุกคนก็ใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะผมก็นี่ครับผมก็ดูตรงเลื่อนๆตรงเนี้ยนะผมเราก็จิ้มไปเลยนะทุกคนนี่ แล้วก็ไปใส่นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่จะมีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนะทุกคนก็ตามนั้นนะครับทุกคนแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับผมตามนั้นเลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคนะครับผมก็นี่ครับผมก็น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคน พี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆก็เดี๋ยวเรานะครับผมเข้าไปดูดีกว่าครับทุกคน อย่าลืมนะครับผมตรงนี้น้องๆเอาไปกรอกได้เลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับน้องๆโอเคนะครับผมก็จะมีร้านค้าสุดแรงนะทุกคนมีร้านค้าสุดคุ้มนะครับร้านค้าสุดคุ้มสุดแรงนะครับผมแล้วก็มีวงล้อด้วยนะทุกคนวงล้อจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนอันนี้เป็น หมัดนะผม นะครับผม ใครแบบชอบหมุนนะทุกคนก็อันนี้ก็แบบหมุนเล่นๆกันได้นะครับทุกคนก็ตามนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพาทุกคนไปร้านสุดคุ้มแล้วกันนะครับผมคุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะผมก็สุดคุ้มอ่ะ นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ โอเคนะครับผมจัดไปครับทุกคน หนึ่งชิ้นครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะทุกคนก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะไปดูครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ครับผมก็จะเป็น เซตนักแข่งนะครับทุกคนก็จะมีหัวนะผมเป็นหัวเนี้ยทุกคนเขาเรียกว่าหัวอะไรนะ ดาบพิฆาตอสูรนะทุกคนตามนั้นนะทุกคนแล้วก็จะมีหมัดมีหมัดมังกรนะครับทุกคนแล้วก็มีสกาอัพเลเวล7หนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นนะครับผม XM8 อัพเลเวล7อีกหนึ่งกระบอกนะทุกคนโคตรตึงนะครับทุกคนแล้วก็จะมี นี่ฮะถ้าอื่นๆอีกนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนนี่ฮะก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนก็ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม